เมืองหลวงเนปิดอว์มีความหมายว่า มหาราชธานีหรือที่อยู่ของกษัตริย์ เป็นเมืองหลวงและศูนย์กลางการบริหารของประเทศพม่า ห่างจากย่างกุ้งซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่าราว สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ปัจจุบันเนปิดอว์เป็นเมืองใหญ่อันดับที่สามของประเทศรองจากย่างกุ้ง และมัณฑะเลย์ และเป็นหนึ่งในสิบเมืองเติบโตเร็วที่สุดในโลก การเมืองและการปกครองพม่ามีรูปแบบการปกครองแบบสาธารณรัฐ โดยมีรัฐสภาซึ่งประกอบด้วยสภาประชาชน สภาชาติพันธุ์ และสภาท้องถิ่น สมาชิกรัฐสภามาจากการเลือกตั้ง โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขและหัวหน้ารัฐสภา ภูมิประเทศ ที่ตั้ง ประเทศพม่าตั้งอยู่ที่ละติจูดที่ ยี่สิบแปดองศาสามสิบลิบดา ถึง สิบองศายี่สิบลิบดาเหนือ ภูมิประเทศตั้งอยู่ตามแนวอ่าวเบงกอลและทะเลอันดามัน ทำให้มีชายฝั่งทะเลยาวถึง สองพัน ไมล์ ดอกไม้ประจำชาติพม่าคือ ดอกประดู่ ดอกประดู่ โดยชาวพม่าให้ความหมายของดอกประดู่ไว้ว่า ดอกประดู่เปรียบเสมือนความคงทนและความแข็งแรง พระพุทธศาสนาในประเทศพม่า สมัยพระเจ้ากนิษกมหาราช เป็นกษัตริย์ปกครองประเทศอินเดีย ได้แผ่ขยายดินแดนออกไปอย่างกว้างขวาง พระองค์ทรงนับถือพระพุทธศาสนา ดังนั้นดินแดนที่พระองค์ตีได้จึงได้รับศาสนาพุทธเป็นศาสนาของชุมชนนั้นๆด้วย พระองค์ยังโปรดให้คณะทูตนำพระพุทธศาสนาเข้าไปเผยแพร่ในประเทศต่างๆในทวีปเอเชีย จ๊าต เป็นสกุลเงินของประเทศพม่า กรุงเทพ หนึ่งดอลลาร์สหรัฐแลกได้ หกจุดสี่หกห้าสิบ จ๊าต หรือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ จ๊าต ต่อหนึ่งบาท การนำเข้าและส่งออกสินค้า ประเทศไทยเป็นแหล่งส่งออกที่สำคัญของพม่า โดยมีสัดส่วนร้อยละ สี่สิบสี่จุดเจ็ด ของการส่งออกทั้งหมด รองลงมาได้แก่ อินเดีย สหภาพยุโรป จีน และญี่ปุ่น พม่านำเข้าสินค้าจากประเทศจีนเป็นอันดับหนึ่ง และมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว รองลงมาคือ สิงคโปร์ และไทย ประจำชาติพม่า ชุดประจำชาติของพม่าเรียกว่าลองยี เป็นผ้าโสร่งที่นุ่งทั้งผู้ชายและผู้หญิง ผู้ชายจะใส่เสื้อเชิ้ตคอปกจีน แมนดาริน และเสื้อคลุมไม่มีปก บางครั้งจะใส่ผ้าโพกศีรษะที่เรียกว่ากองบอง ส่วนผู้หญิงพม่าจะใส่เสื้อติดกระดุมหน้าเรียกว่ายินซี่ หรือเสื้อติดกระดุมข้างเรียกว่ายินบอน และใส่ผ้าคลุมไหล่ทับ ล่าเพชร เป็นอาหารยอดนิยมของพม่า คือใบชาหมักทานกับเครื่องเคียง เช่น กระเทียมเจียว ถั่วชนิดต่างๆ งาคั่ว กุ้งแห้ง ขิง มะพร้าวคั่ว จัดว่าเป็นอาหารว่างคล้ายกับยำเมี่ยงบ้านเรานั่นเอง ล่าเพชรเป็นจานที่ขาดไม่ได้ในโอกาสพิเศษหรือเทศกาลสำคัญ ว่ากันว่าไม่มีงานเลี้ยงหรืองานเฉลิมฉลองใดจะไม่สมบูรณ์ได้ถ้าหากไม่มีอาหารยอดนิยมอย่างล่าเพชร